Resident Evil 3 ตอน เนมิซิส บทที่ 11 จิวหยุดอยู่หน้าประตูศาลากลาง ในมือชุ่มเหงื่อถือเพชรทั้งสองเม็ดเอาไว้ เท่าที่เห็น พื้นที่แถวนี้ยังปลอดภัยดีแต่เนมิซิสหายไปจากร้านอาหาร หมายความว่ามันกำลังตามหาเธออยู่ เธอไม่รู้ว่ามันใช้วิธีไหน แต่มันต้องตามเธออยู่แน่ต้องรีบแล้ว หญิงสาวกระหืดกระหอบเล็กน้อยจากการวิ่งสุดฝีเท้าและความตื่นกลัวตอนที่ผ่านตรอกหลังร้านอาหารเธอเกือบสะดุดศพสัตว์ประหลาดซึ่งซ่อนอยู่ในความมืด เธอไม่เคยเห็นตัวอะไรที่คล้ายมันมาก่อนผนวดกับการที่เนมิซิสกำลังตามล่าทำให้จิวใช้ความกลัวนั้นมาขับดันตัวเองให้วิ่งเร็วยิ่งขึ้น เธอกลัวแต่ไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำสติ นาฬิกาซึ่งเป็นกุญแจเปิดประตูศาลากลาง ตั้งอยู่บนแท่นติดกับประตูเธอวางเพชรเข้าที่ กลไกภายในส่งเสียงหึ่มหึ่ม วงแหวนไฟฟ้าซึ่งล้อมกรอบช่องใส่เพชรเม็ดนั้นสว่างวาบ ทันทีที่เพชรครบทั้งสองเม็ด ไฟบนหน้าปัดนาฬิกาก็เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมสมบูรณ์ เกิดเสียงคลื่นเบาๆและประตูก็เปิดออกเผยให้เห็นทางเดินขนาบรั้วพุ่มไม้ในเงามืด ดูไม่น่ากลัวนักเธอเดินเข้าสู่ทางที่เงียบงัน ประสาทสัมผัสเปิดกว้าง รับรู้ถึงสายลมอ่อนซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณว่าฝนกำลังจะตกมันทำให้ผิวชุ่มเหงื่อของเธอเย็นวูบวาบ เสียงครวญครางของผู้ติดเชื้อซอมบี้ลอยมาตามลม แสงจันทร์ส่องลงมาให้เห็นเป็นหย่อม ย้อมทางเดินเป็นสีขาวซีด จิวระวังตัวแจ แต่เมื่อไม่รู้สึกว่ามีอันตรายอะไรใกล้ๆเธอก็เดินเข้าไป และย้อนคิดไปถึงคาร์ลอสโอลิเวล่า เขาพูดความจริงเรื่องที่ว่าเป็นลูกน้องของอัมเบล่า และคงพูดความจริงด้วยตอนที่บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไร แต่เขาเก็บงำอะไรบางอย่างอยู่อีก คาร์ลอสอาจจะนึกว่าตัวเองโกหกเก่งแต่ที่จริงไม่ใช่เลย และการที่เขาพร้อมจะโกหกนั้นทำให้เธอระแวง แต่ก็นั่นล่ะเขาดูไม่ใช่คนไม่ดี อาจจะโกหกเพื่อให้เธอสบายใจ หรืออย่างน้อยก็โกหกโดยที่ไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไร อาจแค่พยายามระมัดระวังตัวเองแบบเดียวกับเธอ แต่จะอย่างไรก็ตาม ตอนนี้เธอไม่มีเวลามานั่งตีความอย่างจริงจัง ดังนั้นเธอจะเชื่อสัญชาตญาณแรกที่บอกว่าเขาเป็นคนดี แต่จะมีประโยชน์กับเธอไหมนั่นเป็นอีกเรื่อง ตอนนี้เธอยินดีรับพันธมิตรทุกคน ขอเพียงอย่าตั้งใจมาฆ่าเธอก็พอ แต่จับคู่กับคนอื่นจะดีเหรอ ถ้าเกิดเขาไปขวางทางเนมิซิสเข้า อย่างกับนัดกันไว้ เสียงของมันดังมาแว่วๆทันทีแล้วกับตลกที่ขำไม่ออก มันอยู่ที่ไหนนะ จิวอยู่เกือบกลางสวนเล็กๆตรงบริเวณที่รางรถไฟสามสายมาตัดกัน เสียงของมันมันจะดังมาจากข้างหน้าหรืออาจเป็นข้างหลัง ระบบเสียงในนี้แปลกๆเสียงคำรามต่ำนั้น จึงฟังดูเหมือนดังมาจากทุกทิศ จิวมองไปรอบตัว แต่ทั้งทางที่เธอเพิ่งผ่านมาและอีกสองทางข้างหน้าล้วนถูกปกคลุมด้วยความมืด ทางไหนดี เสียงฝีเท้าหนักแน่น1 9 2 9จิวเงี่ยหูฟัง ทางนั้นข้างหน้าเยื้องไปทางซ้ายซึ่งเป็นทางไปขึ้นรถราง กลับไปทางเก่าไปที่ตึกหนังสือพิมพ์หรือจะไปที่กรมตำรวจไม่สิไม่ได้หรอกฉันหนีมันไม่ทันแน่ แต่ระหว่างทางมีปั๊มแก๊สตรงนั้นมีประตูเหล็กมีรถเยอะด้วยฉันจะซ่อนตัวได้ ไปทางขวามีแค่แผนโง่ๆก็ยังดีกว่าไม่มีแผนเลย และตอนนี้เธอก็หมดเวลาคิดแล้วจิวออกวิ่งพริบตาเดียวก็มาถึงประตูเล็กๆซึ่งเป็นทางไปลานทิ้งรถ ผ่านปั๊มแก๊สควบอู่ซ่อมรถไปที่ เธอจำไม่ได้ ถ้าตรงนั้นปลอดภัยเธอจะมุ่งหน้าไปยังเขตอุตสาหกรรมของเมือง หวังว่าจะไม่เจอซอมบี้ซึ่งรวมตัวกันเป็นกลุ่มแต่ถ้ามีการตั้งเครื่องกีดขวาง ฉันก็ซวยไป แต่ถึงตอนนั้นมันก็สายเกินไปอยู่ดี เธอปล่อยร่างกายให้วิ่งไปตามสัญชาตญาณ ลัดเลาะผ่านรถซึ่งจอดขวางละเกะละกะ ห้ามคิดไม่มีเวลาคิดแล้วเนมิซิสกำลังมา ในสำนักงานที่ติดกับโรงรถ คาร์ลอสเจอน้ำดื่มบรรจุขวดครึ่งลังเทปกาวกับเสื้อเชิ้ตใหม่เอี่ยมที่ยังไม่ได้แกะออกจากซอง ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สะอาดที่สุดเท่าที่เขาพอจะหาได้ ชายหนุ่มย้อนกลับมาทำแผลให้มิคาอิล ในระหว่างที่นิโคไลคอยดูต้นทาง ทุกสิ่งเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจหอบของมิคาอิลและเสียงร้องหดหู่ของนกกา คาร์ลอสรู้แค่พื้นฐานการคัดแยกผู้ป่วยคร่าวๆแต่เท่าที่ดูเขาคิดว่าอาการของมิคาอิลไม่หนักหนาเท่าไหร่นัก ลูกกระสุนเจาะทะลุสีข้างใกล้กับกระดูกสะโพกออกไป โชคดีที่ไม่โดนตับหรือไต แต่ลำไส้ส่วนล่างน่าจะทะลุปล่อยทิ้งไว้เขาจะตายในที่สุด ยกเว้นว่าได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที คาร์ลอสทำแผลให้อีกฝ่าย มิคาอิลทนต่อความเจ็บปวดได้ดีพอควร แต่เหมือนว่าเขาจะคลื่นไส้วิงเวียนเพราะเสียเลือดมาก จากหางตาคาร์ลอสสังเกตเห็นว่านิโคไลกำลังเคลื่อนไหว หลังจากจัดการกับผ้าพันแผลเสร็จจึงหันไปมองพบว่าอีกฝ่ายกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ข้างรถกระบะ ที่บ่าสะพายไรเฟิล เขาหยิบคอมพิวเตอร์พกพาออกจากกระเป๋ามาพิมพ์อะไรก๊อกแก๊กด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ท่านครับ นิโคไลผมเสร็จแล้วนะ คาร์ลอสลุกขึ้นยืน มิคาอิลบอกหนักแน่นให้เลิกนับถือเรื่องยศศักดิ์กันชั่วคราวในสถานการณ์แบบนี้ แต่คาร์ลอสคิดว่านิโคไลไม่ชอบใจเท่าไหร่ เพราะเขาดูเป็นพวกยึดติดกับเรื่องทำนองนี้ มิคาอิลซึ่งหน้าซีดตาปลือยันศอกขึ้นถามเสียงแหบ พอจะหาวิธีใช้คอมพิวเตอร์นั้นเรียกทีมอพยพมาได้ไหม นิโคไลถอนหายใจ ส่ายหน้าแล้วปิดคอมพิวเตอร์เก็บกลับลงกระเป๋า เฮ้ยไม่ได้ โอกาสรอดที่ดีที่สุดคือพยายามหาทางไปหอนาฬิกา คาร์ลอสขมวดคิ้ว เทรนบอกว่าที่หอนาฬิกาน่าจะมีคลังอาวุธ และจากตรงนั้นเขาควรจะขึ้นเหนือแต่เมื่อคิดถึงเรื่องรถรางของจิวกับเรื่องหอนาฬิกา เขาชักจะรู้สึกว่ามีเรื่องบังเอิญมากเกินไปแล้ว ทำไมต้องไปหอนาฬิกาครับ มิคาอิลเป็นคนตอบ จุดอพยพไงล่ะ ตรงนั้นคือจุดที่เราควรจะพาประชาชนหลบหนีไปรอเคลื่อนย้าย มีระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งตั้งให้ระฆังที่หอคอยลั่นโดยอัตโนมัติ เมื่อเราสั่นระฆัง มันจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไป ดีใช่ไหมล่ะ คาร์ลอสสงสัยว่าทำไมไม่มีใครพูดเรื่องนั้นขึ้นมาตอนประชุม แต่คิดว่าไม่ถามจะดีกว่า มาถึงจุดนี้มันไม่สำคัญแล้ว เพราะทุกคนต้องรีบไปที่รถราง คาร์ลอสรู้จักนิโคไลแค่เพียงผิวเผิน ส่วนมิคาอิล เขารู้ว่าย่อมไม่เป็นอันตรายเมื่ออยู่ในสภาพอย่างนี้ มิคาอิลต้องไปโรงพยาบาล เทรนบอกว่ามันตั้งอยู่ใกล้กับหอนาฬิกา แต่หูตาของอัมเบล่าอยู่ทั่วไปหมด ไม่หรอกนาเท่าที่ฟังมาสองคนนี้ก็เจอเหมือนกับเขา ต้องต่อสู้เฝ้ามองเพื่อนร่วมรบตายจากไป พยายามหาทางออกจากเมือง แล้วก็มาลงเอยที่นี่ เทรนทำให้เขาระแวงคนอื่นไปหมด คอยแต่จะสงสัยว่าใครมีส่วนกับแผนการร้ายของอัมเบล่าหรือเปล่า ต้องคอยระวังปากคำอีกอย่างอัมเบล่าก็ทรยศทั้งสองคนนี้เหมือนกัน ไม่มีใครอยากช่วยบริษัทที่เอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้หรอกจริงไหม เทรนอาจจะพูดเรื่องจริงแต่เขาไม่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วย สองคนนี้อยู่ฉันต้องการพวกเขา ทั้งฉันกับจิวนั่นละ มีทหารมาช่วยเพิ่มอีกสองคนจิวคงไม่ปฏิเสธหรอก มีรถรางให้เรานั่งออกนอกเมืองได้ คาร์ลอสบอก ตรงหอนาฬิกานะครับใกล้นิดเดียว มันจะพาอ้อมไปทางตะวันตกในเมื่อมีพวกซอมบี้ที่เรากินเนื้อพวกเราอยู่ ขึ้นรถรางออกนอกเมืองก็ดีเหมือนกัน นิโคไลพูดโพล่งขึ้นพร้อมพยักหน้า ถ้ารางยังใช้การได้นะเยี่ยมเลย นายแน่ใจนะว่ามันยังเดินเครื่องได้ คาร์ลอสชะงักไปครู่แล้วยักไหล่ ผมก็ยังไม่ได้เห็นมันกับตาหรอกคือผมไปเจอ คิดว่าเป็นตำรวจนะตำรวจหญิงน่ะเธอบอกผมมาอีกทีเห็นว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นเหมือนกันเธอบอกจะรอผมที่นั่น ผมอยากมาดูก่อนว่ายังมีใครเหลือรอดไหม เขาเกือบรู้สึกผิดทันทีที่เอ่ยถึงจิว แล้วก็รู้ตัวว่าปล่อยให้ตัวเองเคลิ้มไปกับคำพูดเทรนมากไปแล้ว ทำไมต้องเก็บเรื่องจิวเป็นความลับด้วยล่ะใครจะสนกัน มิคาอิลกับนิโคไลสบตากันแล้วพยักหน้า คาร์ลอสดีใจเหลือเกินที่มีแผนการเป็นชิ้นเป็นอันในที่สุด สิ่งที่แย่กว่าการติดอยู่ในสถานการณ์อันตรายคือการติดอยู่ในสถานการณ์อันตรายโดยที่ไม่มีทางหนีทีไล่อะไรเลย ไปกันเถอะ นิโคไลเอ่ย มิคาอิลคุณพร้อมหรือยัง มิคาอิลพยักหน้าคาร์ลอสกับนิโคไลจึงช่วยกันพยุงมิคาอิลให้ลุกขึ้น ทั้งสามค่อยๆเดินออกจากโรงรถ และเกือบจะพ้นอยู่แล้วตอนที่นิโคไลชะงักผลุสวาทออกมาเบาๆมีอะไร มิคาอิลหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆระเบิดนะนิโคไลตอบ ไม่น่าเชื่อเลยฉันลืมไปสนิทว่ากลับมาที่นี่ทำไมพอเจอมิคาอิลก็เลย ระเบิดเหรอครับ คาร์ลอสถาม ใช่ หลังจากซอมบี้บุกฉันกับลูกทีมก็ นิโคไลกลืนน้ำลาย เห็นชัดว่าพยายามระงับอารมณ์ หลังซอมบี้บุกฉันไปติดอยู่ในสถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งตรงแถบอุตสาหกรรม เป็นตึกที่เขากำลังทุบทิ้งนะคิดว่านะ แล้วก็เลยเจอกล่องติดป้ายว่าให้ระวังระเบิดตรงนั้นมีรถตู้ซึ่งล็อกอยู่ฉันว่าจะงัดเข้าไป แต่พวกซอมบี้อีกกลุ่มตามมาทันก่อน เขาสบตากับคาร์ลอสตรงๆพวกมันต้องไม่กล้าบุกมาอีกแน่ถ้าเรามีไดนาไมต์สัก 2-3 กล่องให้ปาใส่ นายคิดว่าจะพามิคาอิลไปที่รถรางกันแค่2คนไหวไหม แล้วฉันจะตามไปสมทบ ฉันว่าเราไม่ควรแยกกันนะ มิคาอิลท้วง อยู่ด้วยกันเราจะมีโอกาสรอดมากกว่า ถ้าเราหาวิธีกันพวกมันให้อยู่ห่างๆได้ นิโคไลขัดขึ้น เราจะยอมให้กระสุนหมดไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรมาใช้เป็นอาวุธแทน แล้วยังมีเรื่องอื่นให้ต้องคิดกันอีกอย่างเรื่องสัตว์ประหลาด คาร์ลอสเองก็คิดว่าการแยกทางกันไม่น่าจะดีนักแต่เมื่อนึกถึงเจ้าตัวประหลาดมีกรงเล็บตรงทางเข้าร้านอาหารแถมยังมีไอ้ยักษ์ในร้านกริล13อีก จิวบอกว่ามันจะมาตามล่าเธออีก ครับก็ได้ คาร์ลอสบอก เราจะไปรอที่รถรางนะ ดีฉันไปไม่นานหรอก นิโคไลจากไปทั้งอย่างนั้น คาร์ลอสกับมิคาอิลประคองกันไปเงียบๆอย่างทุลักทุเล ทั้งสองเดินผ่านห้องทำงานเสมียนออกมาถึงข้างถนน ก่อนที่คาร์ลอสจะนึกขึ้นได้ว่านิโคไลไม่เคยถามทางไปรถรางสักครั้งเดียว นิโคไลต้องห้ามใจแทบตาย ไม่ให้เปิดดูคอมพิวเตอร์ทันทีที่รับสายตามิคาอิลกับคาร์ลอส เขาเสียเวลาเล่นบทคนใจดีต่อหน้าพวกปัญญาอ่อนสองคนนั้นมานานแล้ว ผ่านไปแล้ว19นาทีนับจากตอนที่เดวิดจางส่งรายงานวัดด็อก จากร้านขายยาของอัมเบล่าซึ่งอยู่ห่างจากโรงรถแห่งนี้ไปเพียง2ช่วงตึก ถ้าโชคดีมากๆเดวิดอาจยังอยู่ที่นั่น อาจจะอยู่เพื่ออ่านข้อความรายงานความคืบหน้าจากวัดด็อกคนอื่นๆหรืออาจกำลังพยายามติดต่อศูนย์บัญชาการ นิโคไลวิ่งเหาะผ่านตอกเล็กๆซึ่งกำแพงทั้งสองฟากแปะเต็มด้วยใบปลิว กระโดดข้ามศพที่นอนขวางอยู่โดยพยายามไม่เข้าใกล้ท่อนบนของศพเหล่านั้นเผื่อว่ามันอาจยังไม่ตาย ซึ่งก็สมควรแล้วพอซอมบี้ตัวที่อยู่เกือบสุดตรอกพยายามจะเอื้อมมือมาคว้าข้อเท้าเขา นิโคไลกระโดดข้ามมันได้อย่างสบายๆแล้วอมยิ้มเล็กน้อยเมื่อมันครวญครางอย่างผิดหวังดูน่าสมเพชพอๆกับมิคาอิล แต่คาร์ลอสโอลิเวล่านี่สิ เจ้าหนุ่มนั่นดูฉลาดกว่าที่คิด อึดด้วย แน่นอนว่าอึดไม่เท่านิโคไล แต่ก็ต้องถูกกำจัด ไม่ช้าก็เร็ว หรือไม่ต้องเลย เลิกวุ่นวายกับเจ้าพวกนั้นไปเลยก็ยังได้ นิโคไลผลักประตูโลหะทางขวาเข้าสู่อีกตอกซึ่งเต็มไปด้วยศพกระจัดกระจาย เขาวิ่งไปคิดไป ที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องไปที่หอนาฬิกาเลย แค่ไปที่โรงพยาบาลก็พอและไม่จำเป็นต้องขึ้นรถรางด้วย การปั่นหัวมิคาอิลกับคาร์ลอสก็สนุกดีหรอกแต่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ปล่อยให้พวกมันมีชีวิตรอดไปก็ยังได้ เขายิ้มกว้าง แต่แบบนั้นก็ไม่สนุกสิ ไม่เอาละเขาอยากเห็นแววตาสองคนนั้นตอนที่รู้ตัวว่าโดนทรยศรู้ตัวว่าโง่แค่ไหนใจจะขาด นิโคไลชะงักเสียงเล็บเคาะหินดังมาจากเบื้องหน้าส่วนมุมมืดเหนือหัวด้านซ้ายมีเสียงสับเท้าเบาๆแสงสว่างแรงเทียนอ่อนเพียงจุดเดียวข้างหลังเขา นิโคไลจึงค่อยๆถอยไปทางนั้น สองเสียงนั้นยังคงตามมาเร็วขึ้นใกล้ขึ้นแต่ยังไม่ปรากฏตัวให้เห็น โผล่หัวมาได้แล้ว เขาคำรามหงุดหงิดที่โดนขวางในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะอีกครั้ง เขาต้องรีบไปร้านขายยาก่อนจางจะหายไปอีกรอบ ไม่มีเวลามาเล่นกับตัวประหลาดของอัมเบล่าหรอกนะ สองตัว เขาได้ยินเสียงกรงเล็บของอีกตัวจากทางขวา พร้อมกันนั้น เจ้าตัวแรกก็ส่งเสียงร้อง มันเป็นเสียงที่เหมือนกับกำลังคลุ้มคลั่ง เหมือนวิญญาณซึ่งกำลังจะหลุดจากร่าง นั่นไง มันกระโดดออกมาจากความมืด ประสานเสียงกันเหมือนกำลังบรรเลงดนตรีจากปีศาจ เจ้าตัวดำมะเมื่อมเหงือง่างกรงเล็บพลางอ้าปาก ซึ่งมีน้ำลายชุ่มฉ่ำ ดวงตาของมันแวววาวเหมือนตาแมลง นิโคลายรู้ว่าญาติสนิทของมันก็กำลังเตรียมตัว พร้อมโถมเข้าใส่เขา นิโคลายเปิดฉากยิง กระสุนยิงโดนเจ้าตัวแรก มันสั่นเทิมแล้วแน่นิ่ง ตายห่างจากเขาไปเพียง3 เมตร เขาเปลี่ยนท่าเป็นคุกเข่า แล้วหมุนตัวกลับไปยิงตัวที่สอง มันอยู่ห่างจากเขาไปเพียง2 เมตร ตอนที่โดนกระสุนปืนกระแทกใส่ แต่มันก็เหมือนตัวแรก ตัวสั่นกระตุกและตายในที่สุด นิโคลายลุกขึ้นยืน รู้สึกใจคอไม่ดี เขาดูไม่ออกว่าเจ้าพวกนี้คือตัวอะไร พวกสายพันธุ์ที่มีหลายขาไม่อยู่หลายพัน ถ้าไม่ใช่ตัวดูดสมอง ก็อาจเป็นพวกเดมอสครึ่งบกครึ่งน้ำ เขารู้อยู่แล้วว่าพวกมันจะลงมืออย่างดุร้าย รู้วิธีลงมือของพวกมันด้วย แต่ไม่รู้มาก่อนว่าพวกมันจะเร็วมากขนาดนี้ ถ้าช้ากว่านี้สักวิละก็ แต่ไม่มีเวลามานั่งคิด เขาต้องรีบไปแล้ว เขาเดินหลบเลี่ยงซากของตัวประหลาด และออกวิ่งทันทีที่พ้น ยิ่งห่างออกมาเขาก็ยิ่งตั้งสติได้ รู้สึกในใจอุ่นวาบด้วยความภาคภูมิใจ พวกมันเร็วก็จริง แต่เขาไวกว่า พอมาคิดคิดดู ในเมื่อมีเจ้าตัวพวกนี้หลุดอยู่ในเมือง ทั้งมิคาอิลและคาร์ลอส หรือจะใครหน้าไหนก็เถอะ คงไม่มีทางรอดออกไปได้ เขาไม่ต้องคอยกังวลแล้ว ถึงไม่ได้เห็นสองคนนั้นตายกับตา เขาก็ยังสบายใจได้ว่าพวกมันจะต้องตายแน่นอน นิโคลายกระชับปืนในมือ ความรู้สึกลิงโลดทำให้ในแต่ละก้าวย่างเต็มไปด้วยความคึกคัก และคุณไม่ใช่ที่สำหรับพวกไก่อ่อน เขาไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว